อ๋อ เขาก็น่ารักอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ <chuckles> ก็คือได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นในเวลาที่มันอาจจะผ่านมาแล้วนานขึ้น
อืม
แล้วก็ได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยเขาก็น่ารักของเขาอย่างงี้เสมอต้นเสมอปลาย
อะฮะ
ค่ะ
เอาค่ะความรักค่ะทุกคน หวานขึ้นเรื่อยๆนะ
สดใสเนาะเออ
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ ก็ ก็ เอ่อ เรียกว่ามันก็เป็นไปตามเวลาของมัน ก็พัฒนาไปเรื่อย ๆ ค่ะ ก็มีความสุขดี
อืม
แล้วเขาบอกเจมส์คลั่งรักมาก
อ๋อ เขาก็น่ารักอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ <chuckles>
อืม
คลั่งรักแบบนี้อยู่แล้ว
อา น่ารักค่ะ <chuckles> เขาก็คอย คอยดูแลเรา คืออย่างช่วงนี้ก็จะยุ่งทั้งคู่ ใช่ไหมคะ เราก็เหมือนคอย คืออาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไร แต่ว่าเราก็คอยเหมือนแบบว่าคุยเป็นกำลังใจให้กันอยู่
อา
อย่างงี้อืม
มีโมเมนต์ไหนไหมที่เขาดูคลั่งรักเราแบบพิเศษ?
โอ้โฮ ก็ไม่มีนะคะ มันก็ มันก็เป็น
<chuckles>
เป็นไปของมันเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยแหละ
อะฮะ
แบบธรรมดาเหมือนเดิมใช่ค่ะ
เออ แต่เขาคือเทกแคร์ เราแบบ
ใช่เขาเขาก็
สุด ๆใช่ไหม?
เทกแคร์ เรา คือทั้งแบบว่าคอยดูแลแบบเรื่องของ อ่า ร่างกายเราด้วย เขาก็คอยดูว่า เออ ให้เรากินข้าวให้ครบ ให้เรา
เฮ้ย
แล้วก็คอยดูแลเรื่องของแบบว่าความรู้สึก บางทีเราก็มีเรื่องเครียด มีอะไรอย่างงี้ ก็คอยปรึกษาเขาได้
แต่เหมือนเวลาว่างก็จะเหมือนมีจัดทริปไปไหนกันบ่อยเหมือนกันนะคู่เรา
ก็ถ้าหาเวลาได้ก็พยายาม เอ่อ จัดทริปไปนั่นไปนี่กันค่ะ ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแบบ โอ้ ยุ่งทั้งคู่เลยใช่
อย่างล่าสุดไปปีใหม่ใช่ไหม
ไปเกาหลีแล้วไปไต้หวันมาใช่ค่ะ
อืม
ก็เหมือนมีเวลาว่างพอดี ปีนี้ได้หยุดปีใหม่ยาว ก็เลย เอ่อ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปกับ เอ่อ พี่อา ไปกับทีมผู้จัดการด้วย
อ่าอย่างฮ่องกงเขาเป็นไกด์อย่างเกาหลีเราก็ทำหน้าที่เป็นไกด์
ใช่ คือพายก็ดีใจค่ะ พายชอบไปเกาหลีอยู่แล้ว พอรอบนี้ได้ไปอีกก็คอยแบบว่าพาเที่ยว พากิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกาหลีหนาวแต่เราไม่หนาวใจ
เออ <chuckles> หนาวค่ะ หนาวอยู่ดี หิมะตกด้วย <chuckles>
เออมันโรแมนติกเลย
เออ บรรยากาศดีค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างทริปนี้หวานสนุกกันยังไงไหม
โอ้โฮ ก็ อืม เหมือนเดิมค่ะ หมายถึงว่า ก็คือได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นในเวลาที่มันอาจจะผ่านมาแล้วนานขึ้น แล้วก็ได้รู้จักกันมากขึ้นด้วย
อะฮะ ได้เห็นอะไร
ใช่
มุมอะไรใหม่ ๆ ในตัวเขาบ้างไหมสำหรับเราเอง?
อืม อืม ไม่ คือรู้จักกันมานานแล้วค่ะ มันก็เหมือนได้เห็นทุกมุมแล้วแหละ
เออ
แต่มันก็คงมีความพิเศษมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช
อา
มันแตกต่าง่จากเมื่อก่อนไหมอ่ะ
อืม ไม่ ไม่ได้ต่างนะคะ ไม่ได้ต่าง ก็เป็น เป็นแบบนี้มา เขาก็ไม่ได้เหมือนแบบ โอ้โฮ มาแบบ เฮ้ย อา เราขนาดนั้นเออ
อืม
เขาก็น่ารักของเขาอย่างงี้เสมอต้นเสมอปลาย
คือเขาดูแลเรามาตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังไม่ได้แบบเป็นแฟนกันทุกวันนี้ก็ยังดูแลเหมือนเดิม หรือมากขึ้น
ก็คือไม่ ไม่ ไม่ได้ดูแลแบบ โอ้โฮ ขนาดนั้น ใน ในช่วง อุ๊ย ขอโทษค่ะ ในช่วงก่อนหน้านั้นน่ะค่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นคนที่ เป็นพี่น้องที่สนิทกัน แต่พอมันมีการขยับความสัมพันธ์น่ะ มันก็มีความพิเศษขึ้นมานิดหนึ่งนั่นแหละ แต่ก็ดูแล เขาดูแลทุกคนแบบนี้อยู่แล้วด้วย
เออ
ใช่
แต่กับเราก็พิเศษหน่อย
นิดหน่อย <chuckles>
เออ ยังเสียง สอง เสียง สาม ยังมีไหมครับ ตอน
เออก็มีบ้างค่ะเขาก็ขี้อ้อนอยู่เหมือนกันนะคะ
<chuckles> เออส่วนใหญ่
ใช่อันนี้ต้องไปถามเขา
เออ ส่วนใหญ่อ้อนเราเรื่องอะไร ถ้าเกิดเขาจะอ้อนเรา
เออก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าขออะไรค่ะอาจจะแค่แบบว่าเออแบบมาแบบเออทำน่ารักอะไรอย่างงี้นิดหน่อยเออ
เนี่ยเออ
ตอนที่เราดูเขาทำน่ารักเรา moment ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ก็น่ารักดีค่ะ <chuckles>
เออ
เมื่อก่อนเขาเป็นคนติดเกมเดี๋ยวนี้เขาติดแฟนใช่ปะ
ชินหรือยังชินหรือยัง
ก็ยังติดเกมอยู่ค่ะ <laughs>
อ้าว
เพลาลงไหมเพลาลงไหม
ยังยังไง
ยังยังเล่นเกมอยู่เลยค่ะทุกวันนี้โอ้โฮเล่นถึงแบบว่าดึกๆอยู่เลย
ดุไหม เราดุเขาบ้างไหม?
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่เขาชอบทำเนาะเหมือนแบบเหมือนเราชอบทำอะไรเขาก็ไม่เคยห้ามใช่เราก็ปล่อยให้เขาทำเขาก็ไม่ได้แบบโอ้โฮเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงตะบี้ตะบันขนาดนั้นค่ะ
อา อา
แต่เหมือนพอเขามาคบกับเราเหมือนเขาแบบเหมือนได้ไปเที่ยวบ่อยขึ้นเมื่อก่อนนั้นเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยได้ไปเขาทำงานเป็นหลัก
ใช่ก็ ใช่ เขาทำงานเป็นหลักแล้วก็อยู่บ้านตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพอมาอยู่ด้วยกันก็แบบมีการชวนออกไปกินข้าวไปทำนั่นทำนี่บ้างก็ดีค่ะได้พาเขาออกจากบ้านบ้าง
คือเราเป็นต้นคิดเลยว่าเออพี่เจมไปเที่ยวกันไปทริปกันหรือ
แบ่งกันคิดค่ะแบ่งกันคิดบางทีพี่เจมส์ก็ชวนบางทีพายก็ชวนถ้ามีเวลาตรงกันก็อยากไปกินข้าวอะไรแบบนี้ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ